I can see your voice.
คือต้องขอบคุณเขานะฮะที่เขาเอาเพลงนี้มาร้อง เพราะว่าเป็นเพลงที่ดังมากๆหนุ่มบาวสาวปาน
ครับ ใช่ ถูกต้อง
นักร้องผู้ชายยังอยู่ครับแต่ว่านักร้องผู้หญิงตายไปซะแล้วครับ
ผู้หญิง
พวกคุณไม่รู้พวกคุณไม่รู้
ยังไม่ยังอยู่ตรงนี้
คนที่นั่งอยู่ตัวปลอม
เอา
ผีเห็นผีไง
ไม่แก้เลยนะ กูตายมึงก็ตาย
ใช่
ชอบ
ไม่ตายคนเดียวหรอก
อ๋อไงคือมึงก็ตายกูก็ตาย คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าทางฝั่งนู้นเนี่ยเหมือนเขามีอคติ
โอ้ใช้คำว่าฝั่ง
นู้นอะไรฮะผม
ไม่เรียกชื่อด้วย
ผมไม่พูดชื่อศิลปินดีกว่า
อ๋อเราไม่พูดศิลปินมีเยอะเหลือเกิน
เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยผู้หญิงที่ใส่ชุดสีดำอะครับ ผมบอกเขาอคติกับนักร้องผู้หญิง ผมเชื่อว่าคนเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเพราะอีกแหละ แต่ผมเชื่อว่าไม่เพราะผมว่าน้องไม่ได้แกล้งน้องร้องไม่ถูกงึกงะงึกงะป่ายังอ้าไม่สุดเลยผมไม่ใช่คนเนี้ยร้องเพี้ยน
มันฟังยากพี่ป๋องคืออย่างนี้ไอ้ที่ร้องไอ้เสียงที่ออกมาเมื่อกี้มันก็ไม่ใช่ว่าคนร้องเพลงเก่งนักหนานะถ้าฟังให้ดีอ่ะถ้าจะเทียบกับอายุของเขาหรือว่าวิธีการของเขาเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้อาจจะแกล้งซิงไม่ตรงหรือเปล่า ใช่ไหมคะแต่ถ้าเทียบกับรูปลักษณ์ทุกอย่างแล้วมันก็เป็นไปได้ว่าน่าจะมันก็อาจจะเพราะ
นะ
ไม่ได้อคติ
ไม่ได้อคติ
อันนี้เราพูดตามวิชาการ
นี่เมื่อกี้หันไปมองแพทบอกครูพี่ดูสิเขาร้องแบบโอ้โหจับไมค์ท่าทาง
ยังไง
นี่
ท่าทางเขานักร้องเลย
ใช่
คือถ้าทุกอย่างมันคือแบบ
ยังไงอ๋อ
มันได้หมดเลยอ่ะ
ไม่เห็นเหมือนเลย ดูจากหน้าตาพี่ก็ยังไม่เชื่อด้วยว่าเป็นพนักงานส่ง
อ๋อแปลว่าคิดว่าข้อมูลเป็นข้อมูลปลอมเพราะฉะนั้นคนนี้น่าจะเสียงเพี้ยนนะ
พนักงานบ้าอะไรหน้าใสขนาดนั้น
ถ้าเขาไปส่งเราที่บ้านทำไง
เราก็สั่งเขาต่อ ให้เขา
คือเอาอะไรมาส่งก็ได้
ในฐานะที่เป็นซุปตาร์และเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องบอกว่าส่งน้องกลับบ้านหรืออย่างนี้สิฮะสานต่อคืออะไรเอ่ย
เขาต่อไปเรื่อยๆเหมือนกับวันนี้ก็จะกินหลายอย่าง ให้ไปหลายๆเที่ยว
พี่ก็หิวเหมือนกัน
สลับกันเกิดสมมติว่าน้องไม่อยู่ไม่ว่างผมไม่ส่งเอาไหมฮะ
อาจจะอิ่มพอดี มันจังหวะอ่ะพี่ป๋อง
อยู่ร้านข้าวต้มตัวเองไปนะฮะ
ผมก็เห็นด้วยกับน้องแพทนะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเสียดายหมายเลข6น้องไดน่าไปแล้ว
ยังไม่เลิก
ฝังใจ
ฝังใจนะฝังหุ่นนะเนี่ย
ใจนะ
ผมจะขอตรงข้ามกับคุณปาน ธนพร
อุ๊ย
ถ้าผมบอกว่าคนนี้เพี้ยนคุณจะเชื่อหรือเปล่าผมว่าเมื่อกี้นี้ตอนอันแรกเลยที่เป็นคลิป VTR เนี่ยเสียงเหมือนท่องอาขยาน หน้าหล่อชงกาแฟอร่อยแต่ร้องเพี้ยน
ใช้อารมณ์
อันนี้คือ
ดุดันดุดัน
ชัดเจนมาก
พี่ป๋องก็โกรธใครอ่ะ
น่าจะพี่แหละครับ
อ๋อเหรอพี่เหรออ๋อพี่ใช่ไหม
อุตส่าห์ถามครับผม
ไม่เชื่อ
เฮ้ย
เอาสิเอาเลยค่ะคุณนายเอามาเลยค่ะคุณนาย
โอ้ยบางช่าง
โอ้ยบาง จะบอกว่าฟังเสียงก่อนพี่ป๋องโหพี่ป๋องไม่เข้าใจเพราะพี่ป๋องก็เป็นคนพูดจาเสียงไม่เพราะไง ก็จะไม่เข้าใจไง
หลอกด่าอย่างสุภาพ
เสียงเขาว่ามีมวลนะแล้วเขามีขอบด้วยนะ
คือที่พี่ป๋องพูดนี่คือผิดหมดเลย
ไม่ถึงกับผิด แต่ก็ไม่ถูก
นะ
เอาแล้ว
อยากมีเรื่องกับหมอผีเนาะ
ศัตรูกันแล้วตรงข้าม
เอาจริงๆอยากเห็นพี่ปานกับพี่ป๋องขึ้น10 Fight 10นะฮะ
นี่
คนนี้ไม่เท่าไหร่เรา
กูจะเตะเข้าก้านคอปานนี่
โอ้เก่งผู้หญิง
โคตรแมน เสียงชัดเจนพี่ปาน
ชัดเจนก็ยังเชื่อว่าเพราะ
พี่คิดว่าเสียงของเขากับสุขภาพพี่ป๋องอันไหนแข็งแรงกว่ากัน
น่าจะเสียงถ้าอย่างนั้นน่าจะเสียงพอเทียบกับพี่ป๋องมันจะชัดเลย
ชอบการเปรียบ
มันจะชัดเลย
หมายเลขหนึ่งเอาว่าเสียง
ยากอ่ะ
เสียงยากนะครับหมายเลขหนึ่ง
มีแค่เพราะหรือเพี้ยน
เพี้ยนอ่ะ
I can see your voice.